สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชม Phoenix Gamer นะ ตอนนี้เราจะมาสอนวิธีเข้าเซิร์ฟกัน เซิร์ฟที่ผมเล่นใน part ที่แล้วนะ ใครไม่รู้ก็ดูเลยนะครับ เข้าไปที่ตรง it นะครับ ตรงเขียวคำว่าลบแล้วมันจะเขียนว่า อะไรสักอย่างนะ แล้วก็กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วเขียน server name เขียนชื่ออะไรก็ได้ แล้วแต่คุณเลยครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็เขียนตามผมนะครับ P L A Y P จุด L B S G จุด N E T net นะครับ ผมจะค้างไว้ให้ดูนะครับ ว่าเขียนยังไง โอเคครับ เขียนเสร็จได้ยัง เขียนเสร็จแล้วก็กดตกลงนะแล้วกด add server เลยนะ แล้วก็กดตรงเซิร์ฟเวอร์ที่เราสร้าง แล้วก็รอ โอเคเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะเข้ามาในเซิร์ฟนะ นี่ แล้วเราก็จะเข้ามาแบบนี้ โอเคนะครับ เข้าใจหรือยังวิธีเข้าเซิร์ฟเวอร์ เราไม่ได้มาเล่น part สามนะ แต่ว่าเราจะมาสอนวิธีเข้าเซิร์ฟเวอร์เฉยๆ ถ้างั้นก็บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย